เมนูหลังเลิกงานค่ะ ทอดหมูกินกับตำซั่วปูปลาร้าแซ่บๆพี่น้อง ตามมาเบิ่งวิธีเฮ็ดนำกันค่ะ ก่อนที่สินำหมูมาทอดก็ต้องเอาไปหมักด้วยเกลือน้ำปลา น้ำตาล รากผักชี แล้วก็พริกไทยค่ะ หมักทิ้งไว้ครึ่งชั่วโมงพี่น้อง แล้วก็ค่อยนำมาทอดค่ะ ทอดไปเรื่อยๆจนกว่าหมูจะออกสีน้ำตาล ก็เป็นอันเสร็จค่ะ ก็จะได้หมูทอดรสนัวๆกินหอมๆ พร้อมที่สิกินกับข้าวเหนียวกับส้มตำแล้วเนาะค่ะ สำหรับหมูทอดมื้อนี้พี่สาวเป็นคนหมัก แล้วก็เป็นคนทอดค่ะ เห็นน้องเฮ็ดงานมาเมื่อยๆเนาะ ที่ต้นสาดเฮ็ดกับข้าวให้กินพี่น้อง หมูมื้อนี้พี่สาวตั้งใจเฮ็ดเนาะค่ะ ก็เลยเป็นหมูที่พิเศษ แซ่บนัวคัก กินกับข้าวเหนียวกับส้มตำนี่เข้ากันคักพี่น้อง เสร็จแล้วค่ะทอดหมูพร้อมเสิร์ฟแล้ว ต่อไปก็จะเป็นการตำส้มตำค่ะ ตำซั่วปูปลาร้าพี่น้อง เป็นอาหารที่ขาดบ่ได้เนาะ กินยามใดก็แซ่บ โขลกพริกแห้ง เกลือ กระเทียม น้ำตาล โขลกใส่กันค่ะพี่น้อง หลังจากโขลกจนพริกแตกแล้วเนี่ย เราก็เอาผงนัวใส่ลงไปค่ะ ตามด้วยมะเขือเทศ มะเขือเทศพวงบ้านเราเนาะค่ะ ใส่ลงไป ตำให้แตก ตามด้วยมะขามเปียกค่ะ ตามด้วยบักนาว ใส่ทั้งบักขามบักนาว สิได้กลิ่นหอมของบักนาวแล้วก็รสเปรี้ยวอมหวานของบักขามเนาะค่ะ ตามด้วยถั่วฝักยาวค่ะ ตามด้วยมะเขือเหลืองพี่น้อง แล้วก็ปูนาดองค่ะ ครกนี้ก็ใส่ลงไปสองโต ตามด้วยน้ำปลาร้าค่ะ แล้วก็น้ำปลา หลังจากนั้นก็โขลกคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะพี่น้อง เข้ากันดีแล้วก็ชิมเบิ่งเนาะค่ะ ถ้าแซ่บถ้านัวแล้วก็เอาเส้นบักหุ่งใส่ลงไป แล้วก็ยั่วให้เข้ากันพี่น้อง ตำยั่วให้เข้ากัน เข้ากันดีแล้วก็ชิมเบิ่งเนาะค่ะ แซ่บค่ะพี่น้อง ปิดท้ายด้วยขนมจีนค่ะ ยั่วให้เข้ากัน คนคลุกเคล้าให้เข้ากันพี่น้อง แล้วก็ตักใส่ถาดเสิร์ฟค่ะ ตำซั่วปูปลาร้าพร้อมกินกับหมูทอดแล้วค่ะ มาเด้อพี่น้องมากินนำกันค่ะ แซ่บแซ่บ